สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ แปดสิบแปด นะครับ บรรยากาศเหรียญเป็นขาลงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะพามาดูเหรียญ New Low นะครับ ซึ่ง
นิวโร
หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราคุยเรื่องหุ้นกันก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเหรียญนะครับ
ครับผมได้ครับมา
โอเคหมายเชิญครับ
มาผมพามาดู Monkey เลยนะครับผม Monkey ที่เป็น Daily Trade นะครับผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คุณตั้งยังไม่มีสัญญาณของตลาดที่จะเปิดเลยนะครับผมแต่ก็กระดกหัวขึ้นมาแล้วก็ไม่แน่อาจจะมีนะครับผมแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ยังเป็นตลาดปิดอยู่เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับผมทั้งสองพอร์ตเลยพอร์ตเจ็ดและพอร์ตสามดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยยังแดงอยู่นะครับนะ โอเคแท่งแดงอยู่ก็ไม่มีพอร์ตในหุ้นเพราะนั้นทั้งสองตัวก็จะไม่มีพอร์ตในหุ้นเลยนะครับผม
ไม่มีหุ้นในพอร์ตครับคุณไหม
อ่ะ เออไม่มีหุ้นในพอร์ตนะผมกลับไปซะแล้วครับ <laughs> อ่ะโอเคแล้วผมพามาดูอ่าในพอร์ตแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงอ่าอ่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็พอร์ตเจ็ดก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมไม่มีหุ้นในพอร์ตเลยนะครับผมตรงส่วนนี้ส่วนพอร์ตสามผมพามาดูก็จะไม่มีหุ้นในพอร์ตเลยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ transaction ที่ผ่านมาของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอ่าดูว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามี transaction อะไรไปบ้างใช่ไหมฮะเมื่อไม่มีหุ้นในพอร์ตก็ย่อมไม่มี transaction อะไรเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะดูนะครับของพอร์ตเจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมาของผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีซื้อขายเข้ามาพอร์ตสามก็ไม่มีซื้อขายครับผมก็รอตลาดเปิดนะครับผมเพราะนั้นก็ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะคุณตาอ่ะดู เค ที ดูครับผมเป็นไงครับ
ได้ครับ เค ที นะครับ เค ที อย่างแรกขอดูตลาดก่อนนะครับ
ครับผม
ตลาดยังปิดอยู่
ครับ
นะครับ ตลาดปิดก็คือไม่ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ ตัวที่มีในพอร์ตเป็นดังนี้นะครับ เค ที SET ร้อยจะเหลือ เอ โอ ที บี เอช
อืม
บี ดี เอ็ม เอส เอส โอ ซี พี เอ็น นะครับ ส่วน เค ที SET สองร้อย ก็มี บี ซี พี ตัวเดียวนะครับพอร์ตก็ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรนะครับ เพราะว่าตัวที่ run trend อยู่ก็ยังอยู่
ครับ
แล้วก็ไม่มีการซื้อเพิ่มนะครับ อืม ก็ดูเงียบเหงานิดนึงนะครับ
ครับผม
ผมพามาดู transaction นะครับ ที่เกิดขึ้นใน สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ได้ซื้อได้ขายอะไรเลยนะครับ พอร์ตเจ็ด พอร์ตสามนะครับ ไม่มีซื้อขายและไม่มีปันผลนะครับ
ครับผม
อืม น่าเบื่อนิดนึงนะครับ แล้วก็มีตัว ตัวพอร์ตนะครับ ตัวพอร์ตหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผมอ่ะ
พอร์ตเจ็ด อ่า portfolio พอร์ตเจ็ดมีหุ้นห้าตัวนะครับ
อ่ะที่ถืออยู่ ครับผม
ยังถืออยู่นะครับ พอร์ตสาม
อืม
มีหุ้นหนึ่งตัว บี ซี พี ตามที่แจ้งนะครับ อ่า
ครับผม
หุ้นไทยเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะครับ จบแล้วหุ้นไทย
ครับผม
อืม มา มาถึงตัว
อ่ะ
ตลาดโลกบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะครับ พาดูภาพรวม
ดู
crypto ก่อนไหมครับไหม นี่นะครับ
ครับผม
ภาพรวมเป็น daily นะค้รับ
โอ ครับผม crypto รอบนี้นี่
ยังแดงอยู่ครับผม
แดงยาวนานมา
อืม
ยาวนานมากเลยนะคุณตั้งนะ
ใช่ครับ อืม
สามเดือนแล้วนะคุณตั้งเกือบสามเดือนแล้วนะคุณตั้ง
ไม่ฟื้นเลยครับ ไม่ฟื้นเลยครับ อืม
อือหือโดยรวมนี่แดงหมดนะเกือบสามเดือนอือหือ
ใช่ใช่จะหาเหรียญไหนที่มันเล่นได้คงไม่ใช่ง่ายนะครับ ช่วงนี้ บี ทีซีนะครับ
ครับ
บี ที ซี อ่ะ บี ที ซี นะครับ อ่า มาต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่กล่องนี้แล้วนะครับ <laughs> คุณใหม่นั่งขำนะครับ
ครับผม
อ้าว มาสิ ตอนนี้อยู่ในอยู่ราคาประมาณ
อ่าแดง
สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน กว่า แล้วก็ไฮเดิมช่วงปีปลายปี หนึ่งเจ็ด เนี่ย คือประมาณ สองหมื่น นะครับ ประมาณ สองหมื่น
ก็เกือบสองหมื่นใช่
ครับ จากตรงนี้เลยนะครับไปถึงไฮเดิม
อืมคุณ ครับผม
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผมอืม
อืม
คุณตั้งหมายความว่าไงเนี่ยให้ไปรอที่สองหมื่นเหรอ
เปล่าครับ ผมไม่ได้มีความหมายอะไรเลย <laughs> เออ Ethereum นะครับ ไฮเดิมเมื่อปลายปีหนึ่งเจ็ด
โอ้โหที่เล่นน่ากลัว
ครับ
ครับผม
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตอนนี้จากตรงนี้ก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าฮะครับผม
ไปที่ไฮเดิมนะครับ อืม
อืม
Solana เนี่ยนะครับ เขา เขาหลุดไฮเดิมแล้วนะครับ นี่คือไฮเดิมของ Solana นะครับ
น่า
ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่านะครับ ตอนนี้ Solana เนี่ย
ครับผม
สี่สิบ นะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนำนะ
ครับ เป็น เป็นตัวที่
อืม
จะพาให้ระวังนิดนึงนะครับว่า ถ้าเหรียญไหนจะทำเหมือนกับ Solana เนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ อืมคุณตั้ง เพราะนั้น บี ที ซี Ethereum อ่ะถ้าจะมาไฮเดิมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคุณตั้ง
ใช่ครับ ก็จะโชว์ให้ดูว่า
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
มันมันประมาณไหนนะครับ ว่าเหรียญเวลาเขาเขาลงมาเนี่ยก็ยังมี downside risk อยู่สูงนะครับ อืม
อืม อ่ะทอง
เอามาทอง ทองครับ มาหูถ้วยจะสำเร็จไหมเนี่ย
อ่า
ครับ ลุ้นลุ้นหูถ้วยนะครับ
ต้องขยับขึ้นไปหน่อยนะอ่าใช่ต้องเลื่อนขยับไปหน่อย
ครับเป็น เป็นหูถ้วยของหูถ้วยนะครับ <laughs> เออ
ยังยังอย่างนี้ถ้วยใหญ่เต็มแล้วหูหูอย่างนี้นะคุณตั้งได้ไหม
ครับ ได้สิครับ
นะ
ได้สิครับอืม
ได้นะเขาเขาเขาจบถ้วยแล้วนะงั้นนะ
ครับผม ต้องขึ้นนะครับ ไม่ให้จบแล้วลงอย่างนี้นะ
<laughs> อ่า
น้ำมันนะครับ
ทองก็เก็บอะไรน้ำมันน้ำมัน
น้ำมันเนี่ย ไฮเดิมอยู่เส้นนี้นะครับ
อืม
ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปลายๆนะครับ นี่คือน้ำมันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับ เขาล่าสุดเนี่ยเขาปิดปิดเหนือ support นี้ resistance นี้นะครับ
อ่าตรงนี้
ตอนนี้กลายเป็น support ก็คือที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับ ถือว่าปิดเหนือนะครับ ปิดเต็มบาร์เลยด้วยนะครับ ปิดสูง
เอาปิดเต็มโอเค
อ่า ปิดเหนือนะครับ ปิดเหนือ น้ำมันนะครับอืม
ครับ อืม มีโอกาสมีโอกาส
ครับ ไฮเดิมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะครับ
ครับ
เต็มถังนะคุณไหม
เต็มถังครับเดี๋ยวนี้เต็มถังตักไม่ค่อยดีแล้วครับผมเต็มเยอะเกินครับ
อืม
เพิ่มเป็นสองเท่าแล้วครับ
<laughs> โอ้เบนซินไหลเลยนะ อ่า พาดูตัว
ครับ
อ่ะ มาเข้าประเด็นของเรา คือถ้าสมมุติว่าใครจะจะ short เหรียญนะครับ ผมรวบรวม list ของ เหรียญ New Low ให้ดูนิดนึง นะครับ
อืม
หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ Compound นะครับ เนี่ย นะครับ
ครับผม
หลุด หลุด low เดิมนะครับ อันนี้เป็น bar สาม day นะครับ
อืม
อี โอ เอส หลุดนะครับ อืม
นี่หลุดนะ
ครับ ไอ ซี พี นี่เขาไม่เคย
โอ้โห
ไม่เคยนี่อยู่แล้ว เกิดมาเพื่อเป็นน้ำตกแท้ๆเลยนะครับเนี่ย
ตั้งแต่เปิดมาเลยนะ
อ่ะ เราก็ short ไปนะครับ
อ่า
อืม
อืม
ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ หน้าตานี้นะครับ
อืม
อืม เอ็กซ์ อี เอ็ม นะครับ หลุดนะครับ
โอ้โหนี่คุณตั้ง ชวน short ใช่ไหมอย่างเงี้ย หลุด new low เนี่ย
ผมยังไม่ได้ชวนเลยคุณไหม นี่นะครับ
โอ้โห
<laughs> ให้ดูเฉยๆนะ
ให้ดูเฉยๆนะอืม
เคลนะนี่นะครับ
อยู่ที่ใจเลยนะเนี่ย
หลุดนะครับ ครับ เนี่ย หน้าตาอย่างนี้นะครับ คือมีเหรียญจำนวนหนึ่งนะครับ
เนี่ย
ที่ หลุดโลเดิมนะครับ แหม สวยจังเลยเนี่ย
อืม
โฟล นี่นะครับ
อันนี้เต็มละอืม
อืม
ถ้าถ้าถ้ายังไงผมก็คิดว่าสั้นๆนะหลุด new low นะคุณตั้ง
ครับ ก็แล้วแต่พิจารณาเลยนะครับว่า ช่วงนี้จริงๆแล้วตลาด
อืม
ก็ ถ้าดูดูตัว total นะครับ total ก็แดงอะครับ อืม total ก็แดง
โทโทแดงใช่
ครับ อืม แล้วการหลุด support นี้ครับ
คุณตั้งเอา เอาหลุด new low มาให้ชมดูนี่ เดี๋ยวผู้ชมเขาไป ลองขึ้นมาอู้ new low ไม่หรอก
<laughs> เทรนเป็นเพื่อนเรานะครับ แล้วตอนนี้เทรนเป็นขาลงนะ <laughs> เราอย่าทิ้งเพื่อนนะครับ
พยายามไปตามเทรนใหญ่นะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูนะคือหลุด
ครับ เรา เราไปตามเพื่อนเราดีกว่า
หลุด new low นี่คือ มันจะลงไปอีกอาจจะนะ
ครับอืม
อืมเดี๋ยวไม่เนี่ยบางบางท่านไม่ทราบว่า new low ใหม่โอ้คงสุดแล้วมั้ง
อืม
เป็นลองขึ้นมาแย่เลยนะครับ
อืม อืม ที่ให้ให้ดูนี่คือเหรียญมันโลแล้วโลได้อีกนะครับ ก็เลย ก็เลยมาดูนิดนึงว่า เออ เผื่อเป็นไอเดียหนึ่งในการ short เหรียญนะครับ อืม
ครับผมอ่าใช่ใช่ใช่
หรือถ้าใครไม่ถนัด short ก็
อืมถ้า short ก็ต้องซ้
จะรอลองในราคาที่ดีก็ ก็โอเคนะครับ แล้วแต่นะครับ
ำอืม อุยถ้ารอก็คงอีกนานอยู่เหมือนกันเนาะกว่าแต่เขาจะกลับตัวต้องมีสัญญาณนะ ถึงจะกลับมาลองนะคุณตั้ง
อืม ถึงเวลาคุณใหม่ต้องมาบอกนะ เออ
โอ้โหตรงนี้เนี่ย รอนานหน่อยนะ
อืม
ต้องมีสัญญาณถึงจะกลับตัวใช่ไหม
ครับอืม
อย่าอย่าไปคิดว่าอู้มันโลแล้วมีโลใหม่เราเข้าเหอะ
อืม บางทีอาจจะนานได้นะครับ เพราะว่ายิ่งไป correlate กับตัว NASDAQ อย่างเงี้ย ไม่เร็วนะ อืม
อ่าใช่ใช่ครับผมเอส
ไม่เร็วครับ
แอนด์ พี NASDAQ อะไรเงี้ยอืม
เนาะ
อืมอ่ะ
วันนี้ก็ไอเดียประมาณนี้นะครับ ถ้า ถ้าเกิดจะอยู่ในอยู่ในตลาด
ครับผม
ก็ อืม หาทางสู้เอาหน่อยเนาะ เออ
อ๋อตอนนี้มันซึมหมดเลยนะครับผมลงมาหมด
อืม ครับ
downtrend นั้น downtrend ก็ต้อง พูดง่ายจริงๆก็ ถือเงินสดนะนะ
ก็ได้
ถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับผม
ก็ได้ครับ
อ่า
ถือยู
สิ่งที่ดีที่สุด
ถือเหรียญ Stable Coin แล้วครับคุณไหม ยู เอส ที ดีไหมครับ
ไม่ไม่ดีครับอันนั้นหายเหมือนกันครับ อ่ะตอนตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับเงินบาทครับ
อืม นะครับ เงินบาทเราดีนะครับเงินบาทเราดีนะครับ
เป็นเงินบาท เงินบาทดีครับผม
เมื่อเทียบเทียบต่อหลายๆประเทศที่ผ่านมา ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยเขาสูญเสียมูลค่าไปมากนะครับ มีหลายประเทศเลยนะครับ อย่างเช่นพวกตุรกี
ใช่ใช่
อินเดีย นะครับ รัสเซียก็ด้วยนะ จริงมองย้อนกลับไปก็ถือว่าค่าเงินเขาอ่อนลงมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับ แต่เงินบาทเรา
ใช่ครับผม
เสถียรภาพดีนะ
ก็ก็ก็โอเคมีอ่อนไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับ ไปหลายเปอร์เซ็นต์จนเกินไป
ครับ ไม่ ไม่กี่แบบเนาะเป็นแค่
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้เนาะแบบไม่ ไม่ ไม่มากเกินไปนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
ใช่ครับผมอย่างอย่างเพื่อนบ้านเราทางลาวอะไรเงี้ยเงินกีบของอุ่นหนักเลยนะคุณตั้ม
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ หลายๆประเทศค่าเงินแย่เลย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับผมตอนนี้
ครับ อืม ในในเดี๋ยวนะ
อืม
เมื่อกี้เปิด เปิดเงินบาทนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ
อ่า
นะครับ โดย โดยสภาพระยะยาวๆเนี่ยเงินบาทเราไม่ได้เคลื่อนที่อะไรมากนะครับ แบบนี้ นะครับ
เอ๊ะนี่นี่สามสิบสี่กว่ากว่าแล้วนะคุณตั้งนะ
เนี่ยคุณไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขีดเส้นไว้เนี่ยครับ
ชอบจังเลยนะ อืม
ขีดเส้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยว่า จะเลือกทางแล้วนะครับ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม นะ
ส่วนผมก็ขอให้มันขอให้มันลงบาท
เหรอครับ คุณไหม คุณไหมอยากให้มันลงมาเหรอครับ
ใช่ อ่าใช่บาทแข็งครับผมนำเข้าครับ
ชอบบาทแข็งนะครับอ่า แล้วแต่แล้วแต่
ครับ
ครับ อืม
อืม
บาทแข็งน้ำมันก็จะได้ถูกลงนิดนึงนะครับ อืม
อ่ะใช่ครับผมน้ำมันถูก
อืม แม่คุณไหมจะช้อนบิตคอยน์ด้วยนี่
อืม
มันจะได้ถูกลงหน่อยใช่ไหมล่ะ ฮะ
อืมอันนี้ไม่ดีครับผม เราต้อง ปล่อยออกให้หมดครับผม
มา เดี๋ยวโชว์ ขอโชว์ คิว อาร์ Code นิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการรับข่าวสารจากเรานะครับ เป็นการเคลื่อนไหวของ Monkey แล้ว เค ที เป็นพอร์ตสาธิตนะครับ
<laughs> ครับผม
อืม
ครับผมใช่เป็นปลอดสารพิษ
โอเค งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
อืม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ